เผื่อใครไม่รู้ว่าผมถือปืนอะไรอยู่สองกระบอกนั้นนั่นก็คือปืน เอ เค เอส เจ็ดสี่ ยู เอ็น กับปืนโมซินากัชนะครับ เป็นคลิปที่เล่นเป็นเซตทหารรัสเซียนะครับ ไปดูกันได้เลย โอเคซี่มีใครมั่งโอ้นั่นไงสตูเล็งให้แตกหนึ่งสวยเว้ยสวย โอเคลงจุ๊บไม่มีใครใช่ไหม โอ้ไปตายสิคือ โก แค่ช็อตโคตรสวย น่าเสียดายที่ไม่ได้งานหัวคมๆ แต่ก็ช่างมันเถอะ ไปตายซะ เยี่ยมกากูไอ้เหี้ย ไปต่อดีกว่า เอ๊ะเมื่อกี้มันได้ยินเสียงอะไรแบบ อยู่ไหนนะอยู่ไหนอ้านี่ไง แตกอีกหนึ่งครับพี่น้อง โอเค เดี๋ยวผมจะไปส่งคุณไปส ไปตั้งโลกกัน อ่ะ ไม่ต้องเจ็บปวดอะไรแล้วล่ะ ไอ้เหี้ยพวกพากูไปตายไอ้สัส เฮ้ย สมควรเลยแหละ
ก็มาให้แล้วไง
ตายเถอะเราวนมากี่ทีแล้วเนี่ย
ก็เนี่ย
คนก็ยังหายังไม่เจอเลย เอ้ยดังไงดังไงได้เสียงคนแล้วได้ยินเสียงคนแล้วได้ยินเสียงคน อยู่ทางไหนนะอยู่ทางไหนเอ่ย อยู่ทางนี้ ทางไหนเอ้ยตายสิกันหลัง จี้ตาย ไอ้เหี้ยเอ้ยมันรู้ได้ไงเนี่ย ก็กูมีไว้พี่พอที่จะใส่หน้ามึงได้ มันคือที่จะฆ่ากู
ขับตามมายันนี่เลย
โอเค ผมเดินมาห้าหกรอบกูก็ยังไม่เจออยู่เลย ให้ตายสิ นี่คนล้างหรือใครล้างแต่ก็อยู่ในโรงงานล้าง โอเคต่อกัน เอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เห็นอะไรวับๆอ๋อ นั่นไงกูเจอคนแล้วอุ๊ยอุ๊ยตายสิเปิดได้ไงวะ อืม ดักอยู่ ไปอุ้ยดูไปว่ามันเป็นเหล็กแดง วัวเล็บขบกูก็ยิงได้ทุกที่เว้ย อย่ากับกูแอะ กากูอย่างนี้ เออ คนไทยพูดไม่ได้ขอโทษ อีกรอบหนึ่ง โอเคนาย ก็ไม่มีความโหดไปตายซะ น่าสงสารจริงๆ ของก็ไม่ค่อยมีเลยแฮะ ลูกซองเอามาทำไม คิดว่าสไนใส่ลูกซองได้หรือไง โอ้โห ติด ก็ได้แสดงทางที่แฟนเท่าเท่ากันแต่ทันทาก็ไม่อายแน่ เส้นของแค่แฟนเบิกสร้างงานน้องอายเฮ้ เบิกสร้างงานน้องอาย เสียงงานกับป้า น้ำมือเข้ามา หายไป โอเค เอาเป็นว่ายังไม่กลับดีกว่า มันแค่สิบเอ็ดนาทีเอง เอ้ยนั่นไงข้างบน แตะหนึ่ง
ปิดเทอมก็หน้าร้อน ถ้าปิดเทอมฤดูร้อน
จะกลับทำไม เหลือเวลาเหลือเฟือจะค่อยกลับก็ได้ อืม ทีนี้แหละ จะตัดลากกัน โอ้โห ดักอยู่ตรงนี้ไม่หลอกผมเลยเหรอ
เอาบอลหัวมันเปียกฝนไม่ใช่เหรอวันนี้อาบน้ำ
โอเค เพราะว่าเรายังไม่ฆ่านายแล้วกัน
มันไม่เห็นจะเปียก
อืม เราดูว่ามีคนไหม ถ้าไม่มีจะฆ่าแบบเลือดเย็น อย่า อย่า อย่ามาเลย อืม อย่างรอขอความเมตตาจากข้าแล้วกัน ชิบได้กล่องพยาบาลมาหนึ่งอัน โอเค ไปหาคนข้างบนกันดีกว่า คนที่ยังไม่ได้จัดการการศพเลย เดี๋ยวกำลังไป ให้ตายสิ โอเค นี่นายกำลังทำอะไรอยู่เหรอ คือคือกำลังบาดเจ็บอยู่น่ะ ช่วยข้าทีได้ปัว ได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาหรอก โอ้ไม่เว้ย เออ ขอให้มันนอนหลับสักห้านาทีสักหนึ่ง สักวินาที เมื่อกี้เป็นฉากที่ กำลังรับสารภาพกันอยู่ ได้จะตายยัง
ไม่ ฉันยังมีครอบครัว
แต่ดูทรงแล้วน่า นายน่าจะมีแค่คนเดียว
งั้นก็ไปตายซะ
ทำไม โง่จริงๆเลย โอเคไปกันต่อเลย เอ เค เจ็ดสี่ ไม่เอา มีอยู่แล้ว พอแล้วนะ ไม่มีใครแล้วจะไอเดอ โอเค เดี๋ยวเช็คก่อน โอเคไม่มี ไปต่อ โอเคครับ ตอนนี้กำลังกลับ ไปอย่างเรียบร้อย ยิงลงจริง เอาละครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย คลิปใหม่ๆเจ็บบาย สำหรับวันนี้ก็คลิปไปก่อนนะครับ บาย